หมากคิมแต่งแล้ว งานวิวาห์สุดโรแมนติกดั่งหลุดมาจากนิยาย
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
หมากคิมแต่งแล้ว งานวิวาห์สุดโรแมนติกดั่งหลุดมาจากนิยาย ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่บ่าวสาวป้ายแดงคิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัส กับหมากปริญ สุภรัตน์ที่ได้บินลัดฟ้าจัดพิธีวิวาห์ที่ประเทศอิตาลี ท่ามกลางทะเลโคโน หรือที่รู้จักกันดีคือเลคโคโน ซึ่งถูกขนานนามให้เป็นดินแดนแห่งความโรแมนติกอีกด้วย โดยบรรยากาศภายในงานนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นอายความรักหมากคิม รวมไปถึงคนในครอบครัว ญาติ และเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในความรักครั้งนี้ นี้คิมเบอร์ลี่ได้ปรากฏในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ดั่งเจ้าหญิงในนิยาย ส่วนหมากปริญมาในชุดสูทสีขาวตัดกางเกงสีดำดูแล้วโดดเด่นสุดๆ พร้อมควงแขนกันเดินบนเส้นทางที่โรยด้วยกลีบของดอกไม้ ซึ่งภาพแต่ละช็อตที่ออกมานั้นถือเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลยจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับหมากคิมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ